สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ได้พัสดุมา2พัสดุนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกล่องเล็กกันก่อนเลยนะคะ ก็กล่องไซส์ขอไข่นะคะ ส่งแบบ EMS นะคะ นี่ EMS นะ ค่าส่ง52 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะ ก็กล่องก็ไม่ได้เล็กมากนะ โอเค ก็คือเราขี้เกียจตั้งกล้องนะคะ ก็เดี๋ยวใช้คัตเตอร์เนาะ เพราะว่า กรรไกรมันแบบขี้เกียจไปหยิบ ชึบ โอ้ย
คุณครูพี่ภูมิ
โอเคค่ะ แกะได้แล้วนะคะ แกะเชือกออกมาได้แล้วนะ อุ๊ย
แม่ให้ดูเลย
รกมากนะคะโต๊ะ อันนี้เป็นเชือกนะคะ เดี๋ยวออกมา
กระเป๋าอยู่ในนี้
ตัดกล่องกันเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามากรีดกันเลยค่ะ ก็ คือน้องเราเสียงดังอะเดี๋ยวนะ มันกรีดไม่ค่อยถนัดค่ะ อุ๊บ โอเคค่ะ แล้วก็ตรงนี้
You can to see แต่ แม่จริง
เฮ้ย นิ้วพัง โอเคนะ
พี่ปุ้มแกะให้หน่อย
นะคะ เดี๋ยวตัดด้านข้าง โอเค
You can
อีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวมาแกะอีกอันนึงกันเลย ก็มีแบบสติกเกอร์น่ารัก
see
นะคะ ทำไมออก นะคะ เอาขึ้นนิดนึง โอเค ลงมาอีก
เอามาเดี๋ยวถือให้
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปอย่ายุ่ง
นิดเดียว เอาถือให้
ไม่เอา
เอาก็จะถือให้ไง
โอเคนะคะ นี้เราติดเปิดด้านหลังเพราะว่ามันมีสติกเกอร์น่ารักนะ โอเค เดี๋ยวมาเปิดอันนี้อันเล็กก่อนเลยนะคะ คือตื่นเต้นมาก อุ้ย หลุด ปัง ชึบ โอเคนะคะ เปิดกันเลย เปิดไม่ได้นะคะ เปิดอีกหนึ่ง เปิดไม่ขึ้นอ่ะ ทำไมอ่ะ แป๊บนึงนะ ก็มันเปิด มันเปิดไม่ออกนะคะ เดี๋ยวมา ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในพร้อมกันเลย เปิดแล้วนะคะ ตื่นเต้นนะคะ เจริญ โอ๊ย เจริญนะคะ ก็สั่งเป็นแทงเกอร์ตัวหนึ่งนะ เพราะว่าแบบ มันแรแล้วพี่เขาก็ขายแบบถูกมากนะคะ ก็ตอนนี้มีแทงเกอร์2ชิ้นแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเรา ถ้าตามจริงเราต้องมี3ชิ้นนะ เพราะว่า ตัวหนึ่งอะเราแบบไม่ตามจริงเรามีอีกตัวหนึ่งแต่เราค่ะ เพื่อนขอซื้อนะคะ ก็เลย ขายไปแล้วนะคะ มี2ตัวเราไปมาดูข้างในกันเลยค่ะ พี่เขาแถมเป็นขนมนะคะ ขนมญี่ปุ่นนะ เห็นพี่เขา ไม่ได้บอก โอเคค่ะ ก็อีก2ตัวเป็น สโนวี่นะ คือตัวเล็กมากเลยอะ ปึ๊บโอเคเอากล่องออกไปก่อนนะคะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูของกันเลยนะคะโอเคค่ะของแถมนะคะก็จะมีขนมนะคะเป็นเหมือนข้าวโพดนะคะ2ชิ้นนะ เราเคยเห็นเขากินกันนะใน YouTube ต่อไปเป็นสโนวี่ค่ะ2ชิ้นสโนวี่น่ารักมากนะคะแรแล้วนะสโนวี่ก็รีบไปหาซื้อกัน กลิ่นก็ไม่ค่อยแรงเท่าแทงเกอร์นะคะ นี่นะคะก็น่ารักมากเลยเป็นแพ็กเกจสีฟ้าเราชอบมากเลยนะคะแล้วก็ ทำ ร่วมกับอะไรเนี่ย Delightful Delightful อ่านไม่ออกอ่ะ นี่นะคะ คืออะไรเนี่ย Delightful นะคะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะเป็น Snowy นะคะหรือว่า ควีนอะไรนะ ควีนแหละ ควีนอะไรช่างมันเถอะ นะคะก็ใส่ชุดแบบเอี๊ยมอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงแทงเกอร์นะแพ็กเกจยับมากนะคะ นี่นะ ก็ไม่รู้ทำไมนะคะ ก็นี่นะขอบีบนิดนึงนะคะก็ตัวเจนี่ก็แรมากๆเหมือนกันเรามาแกะอีกกล่องนึงกันเลยค่ะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเรามาแกะกล่องนี้กันเลยนะคือถ้ากล้องมันสะดุดขออภัยนะคะเพราะว่าแบบเพื่อนไลน์กลุ่มมันส่งมากันเยอะนะคะก็ นี่นะคะกล่องแบบมันหนักมากๆโอ้ โหนะคะ เลิศมากค่ะก็จะเป็นครีมพัฟ2นะคะแล้วก็ โดนัท5นะคะ เป็นแถวเลยนะคะ แล้วก็มีของแถมนะคะเป็นของแถมนะคะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ น่ารักน่ารักนะก็ปกติเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะก็อันนี้แบบน่ารักมากนะคะแบบกล่องคือกล่องมันเล็กมากกว่าที่เราคิดนะอันเนี้ยหมายถึงอันนี้นะแต่อันเนี้ยใหญ่ ใหญ่อยู่ใหญ่เท่าโดนัทปกตินะคะเดี๋ยวเรามาแกะอันเล็กกันก่อนเลยนะ ก็พี่เขาติดเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเดโคเทปเนาะ เหมือนตรงหน้ากล่องนะคะ ชิปโอเคค่ะเขาก็ห่อมานะ โอเคเปิดกันเลยค่ะ อาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่าเราเปิดไม่ถนัดเลย เดี๋ยวขอตั้งโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยอันนี้คือการตั้งกล้องแบบตลกที่สุดนะคะเพราะว่ามัน ไม่ได้ใช้ค่ะอุ้ยเปิดไม่ได้ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวเราอัดคลิปรีวิวรายละเอียดให้ดูเนาะ จะได้แบบว่าอัดไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้นะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นมันเปิดนะไม่รู้ทำไมโอเค ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลต โอเคค่ะ ก็โอ้ยเห็นหน้าเราไม่อยากให้เห็นเลยนะ ก็เราเพิ่งเลิกเรียนนะคะ แล้วหน้าก็แบบว่าเศร้าโศกก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะ กล่องแบบพอดีมือนะคะ ก็มันกล่องมันเปิดนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรายละเอียดให้ดูกันทีหลังเนาะ เพราะว่ามันแบบรีบนะ ตอนนี้แบบแป๊บนึงนะ จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ
ซื้อมาเหรอ
แล้วก็อีกอันนึงเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
ว้า
เป็น เอาด้านข้างเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทุกชิ้นนะ อันนี้ไม่เปิดนะ หรือเปิด มีเสียงอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะโดนัทกันเลยค่ะ
อ้าวอยากดูอ่ะ
โดนัทนี่เป็นแพ็คเลยนะคะ ก็
อยากดูอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ ที่เขาห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีนะ
บโบ
ตอนแรกเราก็นึกว่าทำไมมันหนักจัง อะไรอย่างเงี้ย มันเยอะนะคะ เพราะว่ามันทั้งเทปอย่างนี้เลย ตัวพวกนี้ยังไม่ค่อยแลไม่แลนะคะเพราะว่ามันเพิ่งออกใหม่นะ
ว้าวน่ารักอ่ะ
โอเค เอาเก็บใส่กล่อง
ขอดู
อย่าเพิ่งลงไว้ นี่นะคะ
หน่อย
ก็จะเป็นรูปแบบนี้
ไปดูได้ของจริงเหรอ
ไม่ใช่ของสกุชชี่ค่ะ นะคะ
อันนี้กินได้ไหม
นี่นะ ไม่ได้ อันนี้กินได้เนี่ย นี่กินได้ แต่ว่าเดี๋ยวให้กิน
น่ารัก
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ให้กิน
น่ารักอ่ะ
ร้านแบบอันเนี้ย คือไอตัวสโนวี่เนี่ยแพ็กเกจมากแต่แทงเกอร์ยับมากนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคก็โดนัท5นะคะ แล้วก็นี่นะโดนัท5กล่อง ก็ครีมพับไหนอะครีมพับ2กล่องนะคะ ครีมพับ2กล่องน่ารักนะคะ
หนูไม่เอากินหรอก
มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคก็
เหมือนจะเสียงมันสิ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะบายโอ้
เอามา
<laughs> ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ
ขอหน่อย